ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มหาเทพเซียนดับสวรรค์และมหาเทพเซียนเทียนเทียนแจ้งกับเบื้องบนถึงแนวคิดที่จะร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญทักษะติดตามระดับสูงเพื่อติดตามค้นหาตัวของเฉินเซี่ยง ผู้เชี่ยวชาญทักษะติดตามระดับสูงเป็นสหายของเซียนสวรรค์และปัญหาในปัจจุบันก็คือผู้เชี่ยวชาญคนดังกล่าวอาจไม่ยอมร่วมมือซึ่งถ้าหากผู้เชี่ยวชาญคนดังกล่าวเปิดเผยว่าเจ้าเมืองหวูเปียนได้อำนวยความสะดวกให้กับขุนเขาหมื่นจักรวาลเมื่อถึงเวลานั้นมหาเทพเซียนดับสวรรค์กับมหาเทพเซียนเทียนเชียนก็จำเป็นต้องรีบกลับไปยังขุนเขาหมื่นจักรวาลไม่เช่นนั้นทั้งสองจะต้องซวยไปพร้อมกับเจ้าเมืองหวูเปียน หลังจากได้ฟังแนวคิดของมหาเทพเซียนดาบอนบุคคลระดับสูงก็พิจารณาถึงความเป็นไปได้จึงยังไม่ตอบในทันที มหาเทพเซียนดับสวรรค์กับมหาเทพเซียนเทียนเทียนจ้องมองไปยังแผ่นข่ายพลังสื่อสารและเฝ้ารออย่างอดทน บุคคลระดับสูงรู้จักเมืองหวูเปียนเป็นอย่างดี ดังนั้นมันจึงคิดว่าเฉินเซี่ยงที่หลบหนีไปยังดินแดนหวูเทียนจะต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นแรงงานและมหาเทพเซียนดับสวรรค์กับมหาเทพเซียนเทียนเทียนจะสามารถจับตัวเฉินเซี่ยงได้ไม่ยากเย็นนัก อย่างไรก็ตามหลังจากที่เฉินเซี่ยงเข้าสู่ดินแดนหวูเทียนเขากลับสามารถนำพาเซี่ยอูซินหลบหนีออกจากสถานที่กักกันและแฝงตัวปะปนอยู่ในเมืองหวูเปียนซึ่งถือเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายของมันอย่างยิ่ง ถ้าคนคนนั้นตกลงจะร่วมมือกับพวกเราในการค้นหาเฉินเซี่ยงข้าก็ยินดีจ่ายค่าตอบแทนด้วยมุกสวรรค์รังสรรค์ บุคคลระดับสูงกล่าว เมื่อได้ยินคำว่ามุกสวรรค์รังสรรค์มหาเทพเซียนเทียนเชียนกับมหาเทพเซียนดับสวรรค์ต่างก็หันมองหน้ากันเองด้วยความตกตะลึง จากท่าทีของทั้งสองก็จะเห็นได้ว่ามุกสวรรค์รังสรรค์มีค่าเป็นอย่างมาก หลังจากได้รับคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชามหาเทพเซียนดับสวรรค์และมหาเทพเซียนเทียนเทียนก็ถอนหายใจอย่างโล่งงอก่อนจะรีบไปหาเจ้าเมืองหวูเปียน ปัจจุบันเจ้าเมืองหวูเปียนได้ติดต่อทาบทามสหายของอาจารย์มันแล้วและยามนี้มันกำลังรอคำตอบจากอีกฝ่ายอย่างใจจดจ่อ เจ้าเมืองหากผู้เชี่ยวชาญทักษะติดตามระดับสูงตกลงร่วมมือทางเราก็ยินดีจะมอบมุกสวรรค์รังสรรค์ให้กับเขา มหาเทพเซียนดาบสวรรค์ตะโกนอยู่หน้าประตูห้องของเจ้าเมืองหวูเปียน มุกสวรรค์รังสรรค์ ได้ยินเท่านั้นเจ้าเมืองหวูเปียนก็รีบเปิดประตูออกมาเป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ เจ้าเมืองหวูเปียนรู้คุณค่าของมุกสวรรค์รังสรรค์เป็นอย่างดีและถึงแม้ตัวมันจะไม่ได้รับมุกสวรรค์รังสรรค์แต่สิ่งนี้จะช่วยให้มันมีความสนิทสนมกับสหายของอาจารย์มันมากขึ้น แน่นอนเรื่องสำคัญแบบนี้พวกเราไม่คิดจะล้อเล่น มหาเทพเซียนดาบสวรรค์กล่าวนี่เป็นการตัดสินใจของเบื้องบน คนที่พวกเจ้าตามล่าอยู่เป็นใครกันแน่ ทำไมเบื้องบนของพวกเจ้าถึงลงทุนมากขนาดนี้ เจ้าเมืองหวูเปียนถามโดยไม่ต้องการคำตอบว่าแล้วมันก็วิ่งกลับเข้าห้องและส่งข่าวไปยังผู้เชี่ยวชาญทักษะติดตามระดับสูงอีกครั้ง สำหรับการติดต่อในครั้งก่อนเจ้าเมืองหวูเปียนรับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายตอบกลับส่งส่งอย่างไม่ใส่ใจแต่เมื่อมันแจ้งไปว่ามีมุกสวรรค์รังสรรค์เป็นสิ่งตอบแทนอีกฝ่ายก็ตอบว่าจะรีบเดินทางมายังเมืองหวูเปียนโดยเร็วที่สุด ตาเท่านี้เหลือเกินซะจริงเชียว เจ้าเมืองหวูเปียนถอนหายใจเบาๆครั้นจึงเดินออกมายังห้องโถงก่อนจะบอกให้มหาเทพเซียนดาบสวรรค์และมหาเทพเซียนเทียนเชี่ยนรับรู้ถึงความคืบหน้า เมื่อผู้อาวุโสมาถึงพวกเจ้าสามารถเจรจากับเขาได้ด้วยตนเองข้าไม่อยากรู้เห็นในเรื่องที่ตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะการรู้มากไปก็อาจทำให้ตายเร็วขึ้น เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวยามนี้ข้าจะทำการจัดส่งมุกผลึกให้ไอ้สุนัขเฒ่านั้นให้จบจบไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เจ้าเมืองหวูเปียนก็อารมณ์เสียในทันใด เจ้าเมืองหวูเปียนดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว โดยมีการลำเลียงมุกผลึกไปยังทุ่งวิญญาณเขตซวนหยวนอย่างเป็นระบบระเบียบ เฉินเซี่ยงได้เก็บมุกผลึกที่มีอยู่ก่อนแล้วไปจากโกดังทางด้านหลี่เซี่ยงเทียนได้มีการเช่าโกดังเพิ่มเติมเพื่อรองรับมุกผลึกของเจ้าเมืองหวูเปียน แม้เฉินเซี่ยงจะสามารถรองรับมุกผลึกจำนวน สองพัน โกดังแต่หลี่เซี่ยงเทียนคิดว่าการให้เฉินเซี่ยงเก็บมุกผลึกเหล่านั้นทั้งหมดก็จะทำให้เจ้าเมืองคฤหาสน์หวูเปียนสงสัยว่าเขามีอุปกรณ์จัดเก็บที่มีห้วงมิติขนาดใหญ่ หากเรื่องอุปกรณ์จัดเก็บของเฉินเซี่ยงถูกเปิดเผยก็จะมีปัญหาใหญ่ตามมา ดังนั้นหลี่เซี่ยงเทียนจึงทำการเช่าโกดังไว้รองรับมุกผลึกของเจ้าเมืองคฤหาสน์ เพียงเวลาเจ็ดวันเจ้าเมืองหวูเปียนก็จัดส่งมุกผลึกได้ครบตามจำนวนแต่ในช่วงที่ผ่านมาผู้คนจำนวนมากได้มองเห็นกองเรือเหาะจำนวนมากลงจอดในเขตซวนหยวน หลังจากจัดส่งมุกผลึกครบถ้วนตามจำนวนเจ้าเมืองหวูเปียนก็มาที่คฤหาสน์ของหลี่เซี่ยงเทียน เฉินเซี่ยงก็มาที่นี่เช่นกันและยามนี้เขาซ่อนตัวอยู่ในห้องโถง ข้าทำตามข้อเรียกร้องของเจ้าแล้วตามสัญญาที่ตกลงกันไว้เรื่องระหว่างเราให้ถือเป็นอันจบสิ้น เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาทรัพยากรเหล่านี้เอาไว้ได้หลายวันมานี้กองเรือเหาะของข้าลงจอดที่นี่อย่างต่อเนื่องเชื่อว่าเจ้านายของเจ้าจะต้องสงสัยอย่างแน่นอน เจ้าเมืองหวูเปียนมองว่าหลี่เซี่ยงเทียนกล้ามากที่ทำการขูดรีดตัวมัน เพราะนายน้อยนิกายซวนหยวนจะต้องค้นพบการจัดส่งมุกผลึกจำนวนมากของมันและจะต้องมีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ ต้องขอบคุณเจ้าเมืองสำหรับความหวังดีแม้จะเป็นความหวังดีจอมปลอมก็เถอะ หลี่เซี่ยงกล่าวกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเมืองแม้เจ้าจะไม่บอกนายน้อยแต่เจ้าก็ทำการขนส่งมุกผลึกให้กับข้าอย่างโจ่งแจ้ง อย่างไรกัน เจ้าเรียกร้องมุกผลึกตั้ง สองพัน โกดังโดยกำหนดเวลาขนส่งให้ข้าเพียงสิบวันเท่านั้นแน่นอนว่าการขนส่งทรัพยากรจำนวนมากขนาดนี้ย่อมต้องมีคนค้นพบการเคลื่อนไหว เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวด้วยรอยยิ้มเรื่องนี้เจ้าจะตำหนิข้าก็ไม่ถูก เจ้าไม่ใช่คนไร้ความสามารถแน่หล่ะว่าเจ้าสามารถขนส่งให้ข้าอย่างลับๆได้แต่เจ้าไม่คิดจะทำเสียมากกว่า กว่า หลี่เซี่ยงเทียนกล่าว เจ้าไม่ได้ตั้งเงื่อนไขในวิธีการขนส่งดังนั้นข้าก็เลยเลือกวิธีที่เรียบง่ายที่สุด เจ้าเมืองหวูเปียนยักไหล่อันที่จริงเจ้าไม่ควรเสียเวลาโต้เถียงกับข้าแต่เจ้าควรเอาเวลาไปหาวิธีรับมือนายน้อยของเจ้าจะดีกว่าโอ้ใช่แล้วข้าจะเตือนเจ้าไว้อย่างหนึ่งว่าสุนัขรับใช้ก็คือสุนัขรับใช้วันยังค่ำอย่าริอ่านเทียบบารมีกับผู้เป็นเจ้านาย ขอบคุณเจ้าเมืองสำหรับคำเตือน หลี่เซี่ยงเทียนยิ้มอย่างผ่อนคลายอันที่จริงข้ามีของขวัญจะมอบให้เจ้าเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหรอกหากมุกผลึกของข้าไปถึงมือนายน้อยนิกายส่วนหยวนข้าก็ไม่นึกเสียดายอย่างไรเลยเพราะข้าจะถือซะว่ามันเป็นของขวัญสำหรับมิตรภาพ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวด้วยรอยยิ้มจริงสิเจ้าบอกว่าจะมอบของขวัญให้กับข้าสิ่งนั้นคืออะไรหรือ ในขณะนั้นเฉินเซี่ยงได้เดินออกมาจากที่ซ่อนตัว ซึ่งปัจจุบันเขาไม่ได้อยู่ในรูปโฉมของผู้จัดการทุ่งวิญญาณหากแต่เป็นรูปโฉมที่แท้จริงของตน เมื่อได้เห็นชายหนุ่มผู้หล่อเหลาปรากฏตัวเจ้าเมืองหวูเปียนก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากและยามนี้มันคาดเดาว่าเฉินเซี่ยงจะต้องมีส่วนร่วมกับหลี่เซี่ยงเทียนในการขูดรีดมันครั้งนี้ พี่ชายเฉินตรงนี้ฝากท่านจัดการด้วย หลี่เซี่ยงเทียนกล่าว เมื่อได้ยินหลี่เซี่ยงเทียนเรียกเฉินเซี่ยงว่าพี่ชายเฉินเจ้าเมืองหวูเปียนก็ยิ่งมั่นใจในข้อสันนิษฐานของมัน เป็นเจ้าอาชญากรที่ถูกประกาศจับ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวขึ้นอันที่จริงมันต้องการเปิดฉากจู่โจมแต่ก็ล้มเลิกความคิดนั้นไป เป็นเพราะมันไม่กล้าประมาทในตัวเฉินเซี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รู้ว่าบุคคลระดับสูงของขุนเขาหมื่นจักรวาลต้องการตัวเฉินเซี่ยงจนถึงขั้นยอมลงทุนด้วยมุกสวรรค์รังสรรค์ เจ้าเมืองหวูเปียนข้าเองก็รู้ด้วยว่าเจ้าลักลอบนำพาคนของขุนเขาหมื่นจักรวาลเข้ามาในเมืองหวูเปียนอีกทั้งยังมีการร่วมมือกับขุนเขาหมื่นจักรวาล ใช่แล้วข้ารู้จักคนที่ยังอยู่กับเจ้าและมันคือมหาเทพเซียนดาบสวรรค์กับมหาเทพเซียนเทียนเชียน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเผอิญข้าเป็นคนปากเบาเสียด้วยหากเจ้าไม่ให้ความร่วมมือกับข้าข้าก็อาจหลุดปากได้ง่ายๆเมื่อได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเจ้าเมืองหวูเปียนก็ถึงกับเม้งแตกมันทุบโต๊ะรับแขกและยืนขึ้นตวาดเสียงลั่นร่วมมือกับผีที่ไหนไอ้บัดซบ เจ้าคิดจะข่มขู่ข้าอีกคนอย่างนั้นหรือ มาประเดี๋ยวพ่อจะทุบให้ตายคามือซะ เฉินเซี่ยงยิ้มและส่ายหน้าช้าๆเขารู้ดีว่าเจ้าเมืองหวูเปียนกำลังหัวเสียและไม่ได้คิดจะทำอย่างที่พูดจริงๆเจ้าเมืองหวูเปียนไม่คาดคิดมาก่อนว่าหลังจากสูญเสียทรัพยากรให้กับหลี่เซี่ยงเทียนไปแล้วจะยังมีใครอีกคนโผล่มาข่มขู่ตัวมันในเรื่องเดียวกันนี้ เมื่อครู่ก่อนมันอุตส่าห์ทำใจได้บ้างแล้วเพราะคิดว่านายน้อยนิกายซวนหยวนจะต้องเข้ามามีเอี่ยวในมุกผลึกของหลี่เซี่ยงเทียน ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เจ็บปวดกับการสูญเสียมุกผลึก สองพัน โกดังเพียงแต่มันเจ็บใจที่ถูกหลี่เซี่ยงเทียนขูดรีด ด้วยเหตุนี้เจ้าเมืองหวูเปียนต้องการที่จะเอาคืนหลี่เซี่ยงเทียนจึงได้ทำการขนส่งมุกผลึกให้เป็นที่รับรู้ไปถึงนายน้อยนิกายซวนหยวนและการกระทำดังกล่าวทำให้มันรู้สึกสบายใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามยามนี้มีใครอีกคนต้องการข่มขู่มันอีกครั้งและความซ้ำซ้อนนี้เป็นสิ่งที่ทำให้มันเดือดดาลขีดสุด ท่านเจ้าเมืองอันที่จริงข้าไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่มุกผลึก สามพัน โกดังก็เพียงพอแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มและยกชูสามนิ้ว เมื่อเห็นท่าทางยียวนของเฉินเซี่ยงเจ้าเมืองหวูเปียนก็อยากจะระเบิดพลังและเข้าจัดการหลี่เซี่ยงเทียนกับเฉินเซี่ยงให้รู้แล้วรู้รอดไป เจ้าเมืองหวูเปียนทำได้แค่คิดเท่านั้นมันไม่กล้าลงมือจริงๆเพราะเกรงว่าเฉินเซี่ยงกับหลี่เซี่ยงเทียนจะบอกเรื่องนี้ให้คนสนิทรับรู้และเมื่อทั้งสองถูกฆ่าตายเรื่องที่มันร่วมมือกับขุนเขาหมื่นจักรวาลก็จะถูกเปิดเผย เมื่อถึงเวลานั้นตัวมันเองก็จะไม่รอดเช่นกัน ข้าสั่งกับคนสนิทไว้แล้วถ้าหากข้ามีอันเป็นไปคนสนิทของข้าก็จะออกมาแฉเรื่องนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวขณะเดินมายังโต๊ะรับแขก เจ้าเจ้าเมืองหวูเปียนแค่นเสียงอย่างโกรธเคืองอันที่จริงการจ่ายมุกผลึก สามพัน โกดังไม่ถือเป็นปัญหาสำหรับมันเพียงแต่การถูกขูดรีดซ้ำซ้อนเป็นเรื่องที่น่ารำคาญอย่างยิ่ง ท่านเจ้าเมืองเป็นเพราะเจ้าต้องการล่าตัวข้า ดังนั้นข้าก็เลยเขม่นเจ้าเล็กน้อย เฉินเซี่ยงนั่งลงและยกขาขึ้นไขว่ห้างอย่างผ่อนคลายอันที่จริงข้าหวังว่าหลังจากนี้ไปพวกเราจะไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจต่อกัน มุกผลึก สามพัน โกดังนั้นสินะ ได้ ข้าจะให้ส่งมอบให้กับเจ้าแต่เจ้าจะได้ใช้ประโยชน์จากมันหรือไม่ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเจ้า เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวมันมั่นใจในทักษะติดตามของผู้อาวุโสเป็นอย่างมากและเฉินเซี่ยงจะต้องถูกไล่ล่าในไม่ช้า หากมหาเทพเซียนดับสวรรค์ตกลงเงื่อนไขกับอาวุโสผู้นั้นได้อย่างรวดเร็วบางทีเฉินเซี่ยงก็อาจถูกจับตัวก่อนที่มันจะทำการขนส่งมุกผลึกเสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงมีการจับสังเกตท่าทีของฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงค้นพบความผิดปกติในถ้อยคำของเจ้าเมืองหวูเปียน มหาเทพเซียนดับสวรรค์กำลังตามหาตัวข้าอืมมอมอ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเจ้าพูดเหมือนกับมั่นใจว่าข้าจะเสร็จมัน ไม่รู้สิ เจ้าเมืองหวูเปียนยักไหล่ เฉินเซี่ยงหรี่ตาแคบดูเหมือนพวกมันจะมีวิธีการบางอย่างในการค้นหาตัวข้าเจ้าเมืองเจ้ารู้อะไรมาอย่างนั้นหรือ เจ้าพอจะบอกข้าได้หรือไม่ ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น เอาเป็นว่าข้าจะขนส่งมุกผลึก สามพัน โกดังให้เจ้าภายในสิบวันเจ้าเมืองหวูเปียนกล่าว เจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไมขุนเขาหมื่นจักรวาลจึงลงทุนในการจับตัวข้ากลับไป เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มมุมปากข้าไม่ได้พูดให้เจ้ากลัวเล่นๆแต่ถ้าหากพวกมันจับตัวข้ากลับไปได้อาจารย์ของเจ้าก็จะต้องรู้เรื่องนี้และถ้าอาจารย์ของเจ้ารู้ว่าเจ้าให้ความร่วมมือกับพวกมันข้าก็รับรองได้เลยว่าศพของเจ้าจะไม่สวยอย่างแน่นอน สีหน้าของเจ้าเมืองหวูเปียนเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยมันไม่กล้ามองข้ามถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเนื่องจากมันตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงมีความสำคัญมาก เดาได้เลยว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลไม่ได้บอกเรื่องของข้าให้เจ้ารับรู้เพราะพวกมันเชื่อว่าเจ้ากับข้าจะไม่ได้ติดต่อกัน ดังนั้นพวกมันจึงปิดบังเรื่องของข้าเอาไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มพวกมันเพียงหยิบยื่นผลประโยชน์เพียงน้อยนิดให้กับเจ้าแต่หากพวกมันได้ตัวข้าพวกมันก็จะได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาล ได้ยินเท่านั้นเจ้าเมืองหวูเปียนก็นึกสาปแช่งไปยังบุคคลระดับสูงของขุนเขาหมื่นจักรวาลมหาเทพเซียนดับสวรรค์และมหาเทพเซียนเทียนเชียน มหาเทพเซียนดับสวรรค์กับมหาเทพเซียนเทียนเทียนก็รู้ความสำคัญของเจ้าอย่างนั้นหรือ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวถาม แน่นอนพวกมันรู้ดีว่าข้าสำคัญมากแค่ไหน เดี๋ยวนะสองคนนั้นบอกกับเจ้าว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข้าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามแล้วจึงหัวเราะ เจ้าถูกพวกมันแหกตาแล้ว เจ้าเมืองหวูเปียนสามารถคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงมีความสำคัญมากมิฉะนั้นขุนเขาหมื่นจักรวาลจะไม่ลงทุนด้วยมุกสวรรค์รังสรรค์ เจ้าฉกชิงสิ่งใดของพวกมันมาหรือเปล่า เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวถาม แน่นอนว่าไม่หากเจ้าอยากรู้เรื่องของข้าเจ้าจะต้องทำพันธสัญญาว่าจะไม่มีการเปิดเผยเรื่องของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มหากเจ้าได้รู้ถึงความสำคัญของข้าเจ้าก็จะเข้าใจว่าผลประโยชน์ที่ได้รับมาเป็นเพียงเศษกระดูกแค่เท่านั้น ตกลง ยามนี้เจ้าเมืองหวูเปียนต้องการจะรู้ให้ได้ว่าเฉินเซี่ยงมีความสำคัญอย่างไร เฉินเซี่ยงจัดการสร้างพันธสัญญาปกปิดความลับด้วยเงื่อนไขที่รัดกุมเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าเมืองหวูเปียนจะไม่สามารถแพร่งพรายเรื่องนี้ ยามนี้หลี่เซี่ยงเทียนเดินออกจากห้องโถงไปแล้วแม้มันจะอยากรู้ถึงความเป็นมาของเฉินเซี่ยงแต่มันก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ตนเองไม่ควรรู้จะดีกว่า หลังจากเจ้าเมืองหวูเปียนลงนามในพันธสัญญาเรียบร้อยแล้วเฉินเซี่ยงก็กล่าวผ่านกระแสจิตไปว่าข้าเป็นผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักร เจ้าเมืองหวูเปียนถึงกับนิ่งเงียบไปครู่ในกรณีนี้มันคิดว่าขุนเขาหมื่นจักรวาลให้ผลประโยชน์กับมันน้อยเกินไป เจ้าเมืองหวูเปียนคิดว่าหากเฉินเซี่ยงถูกจับตัวกลับไปที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลแล้วมันมารู้เรื่องนี้เอาภายหลังมันจะต้องรู้สึกเจ็บใจจนกระอักเลือดตายเป็นแน่ บัดซบจริงๆเจ้าเมืองหวูเปียนสาปแช่งด้วยความโกรธเคือง พวกมันหยิบยื่นอะไรให้กับเจ้าในการช่วยเหลือมหาเทพเซียนดาบสวรรค์กับมหาเทพเซียนเทียนเชียน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ช่างเถอะข้าไม่อยากพูดถึงมัน เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวอันที่จริงสิ่งที่มันได้รับมีมูลค่าสูงมาก แต่เมื่อเทียบกับผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรมันก็ถือเป็นเพียงผลประโยชน์เพียงน้อยนิด พวกมันมีวิธีการตามหาข้าใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกลับเข้าประเด็นเดิม ไอ้พวกขุนเขาหมื่นจักรวาลคบไม่ได้เลยจริงๆเจ้าเมืองหวูเปียนยังคงสาปแช่งต่อไปโดยไม่สนใจคำถามของเฉินเซี่ยง เจ้าเมืองหากพวกมันจับตัวข้าได้เจ้าเองก็จะต้องพบปัญหาเช่นกัน เฉินเซี่ยงกล่าวถ้าเจ้าไม่อยากมีปัญหาในอนาคตทางเดียวคือเจ้าจะต้องร่วมมือกับข้าเพื่อกำจัดมหาเทพเซียนดาบสวรรค์และมหาเทพเซียนเทียนเชียน เจ้าต้องการให้ข้าสังหารพวกมันอย่างนั้นหรือ เจ้าเมืองหวูเปียนกล่าวถาม แน่นอนว่าไม่ข้าต้องการให้เจ้าพาพวกมันไปยังสถานที่ตามนัดหมายหลังจากนั้นข้าจะลงมือกับพวกมันเอง เฉินเซี่ยงกล่าวและยิ้มข้ารู้ดีว่าความร่วมมือล้วนเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ ฉะนั้นข้าจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่าหากเจ้าร่วมมือกับข้าเจ้าจะได้รับผลประโยชน์ที่มากกว่า ผลประโยชน์บ้าบอที่ไหนกัน เจ้าเพิ่งให้สุนัขเฒ่าขูดรีดมุกผลึกจากข้าไป สองพัน โกดังและตอนนี้เจ้าก็ขูดรีดมุกผลึกจากข้าอีก สามพัน โกดัง เจ้าเมืองหวูเปลี่ยนแค่นเสียงสบถนอกจากนี้ข้ายังไม่รู้สึกไม่ถูกชะตากับเจ้า ฉะนั้นข้าจะไม่ร่วมมือกับเจ้า นี่เป็นสินน้ำใจเล็กน้อยเล็กน้อยจากข้า เฉินเซี่ยงโยนเม็ดยาที่กลั่นปรุงด้วยจิตวิญญาณผู้จัดการไปยังเจ้าเมืองหวูเปียน เมื่อเจ้าเมืองหวูเปียนคว้ารับเม็ดยาของเฉินเซี่ยงมันก็พบว่าเม็ดยานี้มีความพิเศษอย่างยิ่ง ทีนี้เจ้าถูกชะตากับข้าแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ